เอามาแล้วเรามาพูดถึงการทำคลิปทำอะไรบ้างนะคะ เรามาพูดถึงลินดีกว่า ลินที่เขามาที่เขาแบบ มาอยู่อะไรนะเขาบอกว่า ลินนะเขาก็ดีนะแต่เขาก็พัดภาคไปจากการที่แบบ ไปเป็นอะไรอ่ะไปเป็นคนต่างชาติหรือว่าทวีปยุโรปอะไรเงี้ยคือว่าที่เขามาฉุด ดือแจนรักเลบุริษาไปรีเพราะว่าวันนั้นน่ะที่ตอนอยู่ซอยนานาสุขุมวิทซอยนานา ศอกถีนะที่เขาแบบ ที่เขาชื่อว่าศอกถีเลยที่เขาเป็นหนึ่งมาเกิดอ่ะ ที่เขาเป็นหนึ่งมาเกิดเลยนะหนึ่งมาเกิดรวมร่างกับชัยวรมันที่7มาเกิดกับหนึ่งมาเกิดนะเขาบอกว่าเนี่ยส่วนเราชัยวรมันที่1นะมาเกิดไม่ได้รวมร่างกับบุเรงหนองสุพรรณยาเกิดวันนั้นเขาก็เล่าเขาจะอยู่กับเราในจิตในใจมาตลอดชัยวรมันที่7จะอยู่กับ ในจิตในใจชัยวรมันที่1ตอนลำบากยากเข็นลำบากยากเข็นคือว่าอย่างนี้เขาเล่าบอกว่าตอนชาติปางที่เราเกิดเป็นใจไรมีการรับสนมกันมาแล้วก็ให้ เห็นภาพในจิต มีคนชื่อสิทธิ์มารับสนมแล้วแบบ ลีหลวงปู่ลีอะไรมากอดพระสุพรรณกัลยานี่ก็ไม่จริงเขาให้เห็นภาพ10นาทีแต่ลินเขาเห็นอะไรการเข้าฌาน70นาทีของพระอาจารย์เขาและด้าน้องสาวเขาเขาบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยเขาจะเอาไปพูดเขาเข้ามาทันทีเลยบอกว่าเนี่ยเขาเห็นภาพนี้แล้วเขาจะช่วยเอื้องดีใจให้ได้เมื่อวานนี้คือลินไม่เข้าใจชีวิตไม่เข้าใจโลกอันนี้16โลกดูอยู่เป็นการเก็บรายได้ได้120,000แสนแสนแสนล้านบาท จริงๆได้เป็นเงินในใจที่แบบ เราเอาไปอยู่เอาไปกินเอาไปทำอะไรกับ คนของเรากับลูกเราได้เลยนะ เขาเห็นภาพนั้นปุ๊บแล้วใช่ไหมเขาเห็นภาพนั้นปุ๊บเขาก็เอาไปพูดไปอะไรเงี้ย แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่ง คุณท่านนิหลานกับคุณท่านนิรักมาเอาเงินก่อนตายของเรามาให้ประมาณ96แสนล้านชาติปางมาให้ก็เอามาให้กันวันเว้นวันนะวันนั้นเป็นสมบัติของบอสซัม บอสซัมมีเมียชื่อผางศิลป์แต่เขาไม่ได้เอาผางศิลป์ผางศิลป์อยู่ในโลกกันเบ็ด76ชาติปางบื้อๆทื่อๆเกิดมาเป็นลินปิ่น ลินปิ่นหายตัวมาพระอาจารย์ของเขากับน้องสาวของเขาเปิดดูการเขียนกันจดว่าเนี่ยมีพหูญาตามีกวนเสด็จเล็กด้วยมีเจ้ามีกษัตริย์มีพระราชวังเลย อย่างน้อยเราต้องมาเอาให้ได้นะ10แสนล้านบาทเขาไม่ได้เข้าชาเลยเขา เขียนไว้เอื้องดือแจนก็เข้าไปเคาะประตูก๊อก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 ทันทีมาทำไมบุกรุกห้องเราทำไมหรอน้องและพี่เอาน้องหรือเปล่าแล้วน้องเอาพี่เปล่าตอนนั้นอะ น้องจดไว้คือถ้าน้องไม่ได้จดก็ไม่เป็นอะไรเจ้าไปถ้าน้องจดไว้อะน้องเอาพี่10แสนล้านบาทพี่จะเอาเงินไปให้พ่อแล้วไปเล่นการพนันด้วย เขาบอกว่าแล้วมึงเป็นไอ้พอยใช่ป่ะมึงเป็นท่านพอยมาเกิดหรือเปล่ามึงอ่ะพ่อผ่านหรือเปล่าประเทศชาติที่เกิดผ่านหรือเปล่ามึงไม่ผ่านอะไรนี่ทะเลาะกัน15นาทีอยู่ในห้องโอ้โห คือเอื้องดือแจนเขาเกิดมาดีครบทุกปางแล้วคือแบบลินด่าเลยนะแล้วผ่านมาหนึ่งวันลินมาเอามาแต่งงานเลยลองคิดดูชีวิตลินละสำละสายแค่ไหน แล้วพอพูดเสร็จโดนตบ6คืนทันทีลินอะแล้วก็บอกว่าผมเข้าฌานการมาก็แทบตาย70นาทีผมเห็นภาพนั้นนั่นแหละคือภาพที่ศอกถีศอกดีเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ทำภาพเห็นในจิต อันนี้ไปบอกศอกถีศอกดีเลยที่เป็นชัยวรมันที่1รวมร่างกัน1มาเกิดอะ บอกว่าเนี่ยมันเอาภาพไปที่ต่างไปโกหกมดเท็จสารพัดเลยลินไม่เข้าใจชีวิตเลยว่ะลินอยู่กับเรามารูควยลอยลักเท่ากับยูงยางบาไทยแต่ลินตายแล้วว่ะถูกฆ่าตายในกี่ทุกวันเราโดนเราแกล้งมาทุกวันมันเป็นอย่างเงี้ยจะเอายังไงวะเมื่อวานมันจะช่วยเราได้เพราะมันเป็นทายาทไอ้สลัมประเทืองเป็นพ่อสลัมประเทืองลูกนอกไส้มันก็เป็นลูกนอกไส้ไอ้ประโคนเหมือนกันน่ะ กับไอ้ขายบริการทางเพศที่ไหนไม่รู้ มันเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ดีนะเช้าแล้วยังไม่ได้อะไรเลยรู้สึกหิวแล้วด้วยเดี๋ยวมาใหม่ได้ป่ะ